ท่านเห็นภาพหรือยังมันเมื่อตั้งแต่ครบ3 ขวบ เด็กๆทุกคน จึงหมุนกันเป็นแต่กรรมจักรพี่น้องครับ ตั้งแต่เป็นกุมารน้อยตอกแตกเตาะแตะจนครบ3 ขวบแล้ว แต่ละคนก็ยังหมุนกรรมจักรอยู่และเชื่อไหม หลายท่านที่เป็นผู้ใหญ่ป่านนี้แล้วอายุ20 30 40 50 60กำลังฟังพระโอวาทขององค์ chitchakraval ผ่านเราอยู่ ท่านเองก็ยอมรับใช่ไหมว่าวันทั้งวันท่านก็ยังหมุนกรรมจักรอยู่ เพราะเคยชินหรือเคยตัวกับพฤติกรรมในการสั่นสะเทือนทางจิตตปัญญา ร่วมกันกับอายตนะทั้ง6ในแบบที่สัญชาตญาณ ของจิตวิญญาณเป็นผู้นำในการสั่นสะเทือนพอมาใช้สมองซีกซ้ายได้บายฟลุก ก็ สั่นสะเทือนเป็นกรรมจักรถามว่าสั่นสะเทือนเป็นกรรมจักรคืออย่างไร คืออายตนะสัมผัส จิตสำนึกรับรู้ พอจิตสำนึกรับรู้แล้ว ส่วนมากจะรับรู้เป็นแบบจิตไร้สำนึก ส่วนมากจะรับรู้เป็นเรื่องที่เป็นขยะ ขยะคืออะไรเช่นข้อ3เรียนรู้ที่จะรักเพื่อเอาไม่เรียนรู้ที่จะรักเพื่อให้ เช่นเรียนรู้ที่จะคิดเพื่อเอาคิดนะวางแผนเพื่อที่จะเอาไม่ใช่คิดเพื่อที่จะให้ เรียนรู้ที่จะทำอะไรก็ได้ที่จะทำให้ฉันได้มาในสิ่งที่ฉันอยากได้ ไม่ใช่ทำในสิ่งที่ฉันอยากให้ นึกภาพออกไหมฮะเพราะข้อ3กับข้อ4เป็นการทำเพื่อเอา มันเลยเป็นกรรมจักรถามว่ามันเป็นกรรมจักรมันเป็นเวรกรรมเหรอไม่ใช่มันเป็นความเคยชินเคยตัวของจิตมนุษย์หรือจิตหยาบของท่านนั่นเอง ที่เคยชินกับการใช้สัญชาตญาณมาตลอด เพราะฉะนั้นเด็ก เด็กที่เป็นลูกของท่านที่ส่งไปอนุบาลนั่นแหละ ไปให้ชาวบ้านเขาสอนนั่นนะ พ่อกับแม่ต้องมีเวลาให้กับลูกและสอนให้ลูกรู้จักใช้สมองซีกซ้ายคือสอนให้ใช้ปัญญาอย่างมีเหตุอย่างมีผล ไม่ได้สอนให้ลูกใช้อารมณ์สปอยลูกจนทั้งเป็นเด็กเจ้าอารมณ์เอาแต่ใจตัวเองพ่อแม่กำลังทำบาป บาปหนักด้วย เราไว้พูดวันหลัง ไม่ใช่วันหลังวันหน้า แต่เตือนไว้ก่อนนะบาปหนัก แล้วก็ลูกเอาแต่ใจตัวเองเอาแต่อารมณ์ลูกก็จะไม่สามารถเข้าถึงการใช้ปัญญาของสมองสองซีกได้ ทั้งที่สมองสองซีกพร้อมให้ใช้ตั้งแต่3 ขวบ พ่อแม่บางคนเคยพูดกับเราสอนมันมากไม่ได้หรอกท่านอาจารย์มันยังฟังเราพูดไม่รู้เรื่องหรอกเราก็เลยถามว่า พ่อกับแม่มันไม่รู้เรื่องของลูกหรือลูกไม่รู้เรื่องของพ่อแม่ที่สอน พ่อแม่ต่างหากที่โง่ไม่รู้เรื่อง เด็กมันไม่บอกเราหรอกว่ามันฟังรู้เรื่องตั้งแต่เมื่อไหร่แต่เด็กมันชอบเลียนแบบผู้ใหญ่ธรรมชาติของมันเป็นอย่างนั้นผู้ใหญ่สอนอะไรมันจะรับเอาง่าย แต่สอนให้รู้จักความรัก เด็กมันคุ้นชินจิตวิญญาณของเด็กมันคุ้นชินตั้งแต่ตอนที่มันอยู่ในท้องของแม่ ใช่ไหมเขารู้จักความรักเป็นสิ่งแรกเลยแม่อุ้มท้องประคบประหงมแม่พูดกับลูกด้วยความรักแม่กินอะไรเข้าไปก็บอกลูกกินในนี้กับแม่นะให้ร่างกายลูกแข็งแรงนะลูกสัมผัสกับความรักเพราะฉะนั้นเวลาคลอดออกมาแล้วเนี่ยเด็กมันเริ่มรู้ความเนี่ยเริ่มรู้เดียงสาเนี่ย ท่านก็เอาความรักมาอ้างได้นะอย่าซนนะลูกถ้าลูกดื้อซุกซนลูกจะเจ็บตัวที่สำคัญนอกจากเจ็บเนื้อเจ็บตัวเพราะพลาดเกิดอุบัติเหตุแล้วเดี๋ยวแม่ไม่รักลูกนะเพราะลูกไม่เชื่อฟังไม่เชื่อฟังแม่ นะถ้าลูกจะทำ แม่ถามสิลูกจะทำเพราะอะไรลูกถึงไม่ทำตามที่แม่บอก ถ้าเพราะอะไรลูกถึงไปทำตามที่ลูกอยากทำตรงนั้นนะลูกมีเหตุผลอะไรบอกแม่สิถ้าลูกไม่มีเหตุผลที่สามารถมาอ้างมาคุยกับแม่ได้ลูกอย่าทำนะ ถ้าลูกมีเหตุผลถึงแม้เหตุผลฟังไม่ค่อยขึ้นหรอกถ้าพ่อแม่ฉลาดก็ยอมให้กับลูกบอกว่าลูกมีเหตุผลดีโอเคโอเคคราวนี้แม่ยอมคราวนี้พ่อยอมเพราะลูกมีเหตุผลถึงแม้เหตุผลของลูกเนี่ยมันฟังไม่ค่อยขึ้นหรอกแต่กำลังสอนให้ลูกรู้จักใช้เหตุผลใช่ไหม พ่อแม่ก็เหมือนกันนะต้องเป็นคนมีเหตุผลอย่าใช้อารมณ์กับลูกถ้าอยากให้ลูกเป็นคนมีเหตุผลและใช้เหตุผลเป็นพ่อแม่ก็ต้องเป็นแบบนั้นเป็นแบบอย่างอะไรแบบนี้เป็นต้น โอเคไหมเพราะฉะนั้นพอเราโตเป็นผู้ใหญ่ เราจึงต้องใช้ คำว่า มนุษย์ที่โตเป็นผู้ใหญ่หรือคนที่โตเป็นผู้ใหญ่แล้วต้องรู้จักแทรกแซงกรรมจักร เพื่อเปลี่ยนกรรมจักรให้เป็นธรรมจักรให้ได้ ก็แปลว่าเห็นใครที่ไม่น่ารักก็ต้องรักมันให้ได้ ใครทำชั่วกับเราเราก็ต้องรักไอ้คนชั่วคือให้อภัยคนชั่วนั้นให้ได้ หน้าที่เราเป็นอย่างนั้น นี่คือหมุนธรรมจักร แต่ถ้าใครชั่วกูเกลียดไอ้คนชั่วกูอาฆาตไอ้คนชั่วเนี่ยเกี่ยวกรรมมาเขาแล้ว เกี่ยวกรรมมาเขาแล้วก่อให้เกิดผลกรรมเกิดขึ้นแล้ว มนุษย์เราเนี่ยถ้ามีผลกรรมคือสร้างขยะทางจิตวิญญาณไว้ขยะทางจิตวิญญาณไม่เหมือนขยะทางโลกนะท่านกินเปลือกกล้วยเปลือกผลไม้ ทิ้งกระดาษทิชชู่ทิ้งเปลือกกล้วยเปลือกผลไม้กระเรียกกระลาดไปตามพื้นถนนเดี๋ยวจะมีคนอื่นเข้ามาเก็บมากวาดให้เช่นผู้ใจบุญ ที่เขาทนเห็นสกปรกไม่ได้หรือคนที่เขาทำหน้าที่เป็นพนักงานกวาดขยะเขาก็จะมาเก็บไป แต่ขยะทางพลังงานที่เกิดจากจิตไร้สำนึกของมนุษย์คนไหน ไม่ว่าจะทำเมื่อไว้เป็นผลกรรมคือเป็นขยะทางพลังงานเนี่ยทำไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ วันเดือนปีไหนก็ตามในชีวิตนี้ เวลาตายไปแล้วเนี่ยไอ้ขยะชิ้นนั้นก็จะยังอยู่ที่ตัวเองจะต้องรับผิดชอบ นั่นแปลว่าต้องกลับมาเกิดใหม่เพื่อจะมากำจัดขยะทางพลังงานที่ตัวเองก่อไว้ ให้คนอื่นกำจัดแทนไม่ได้ขยะใครคนนั้นต้องรับผิดชอบ ท่านจำไว้เลยครับ ในเรื่องของ มิติของแก่นแท้ทางด้านจิตวิญญาณมันเป็นอย่างนั้น มันไม่เหมือนในมิติโลกทางกายภาพ ที่ขยะที่กูทำกูทิ้งกูใช้ลูกกูเก็บก็ได้กูใช้คนรับใช้ของกูมาเก็บมากวาดก็ได้แต่ในมิติของจิตวิญญาณไม่มีคนรับใช้ ใครทำคนนั้นรับผิดชอบ เขาบอกไม้เท้าตาแปะต้องตีหัวตาแปะนะไปตีหัวคนอื่นไม่ได้หรอกใช่ไหมใครทำอะไรไว้กรรมดีกรรมชั่วนะเป็นของตัวเองใครทำใครได้ทำแทนกันไม่ได้ความหมายก็คือนัยยะนี้แหละครับ พี่ๆน้องๆครับเพราะฉะนั้น คนสองมิติ ท่านจะต้องทำให้ตัวเองเป็น สองมิตินะให้มันเป็นหนึ่งเดียวกันคือคนตัวเองให้เป็นมนุษย์ให้ได้ คนตัวเองให้เป็นมนุษย์ให้ได้ก็คือเนี่ยทำในสี่ข้อเนี่ย รู้ที่จะรักรู้ที่จะคิดรู้ที่จะทำเพื่อให้ เมื่อทำแบบนี้ได้จิตหยาบ ก็คือจิตสำนึกของท่านก็จะสามารถสั่นสะเทือนจนเป็นหนึ่งเดียวกันกับจิตวิญญาณได้นั่นเท่ากับพื้นที่ของจิตวิญญาณเนี่ยนะจะมาครอบคลุมไอ้วงที่แวบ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 อยู่ ที่มีอายตนะภายนอกภายในรวมกันทั้ง6เนี่ยซ้อนทับอยู่นะมันจะเป็นพื้นที่ของจิตที่เป็นหนึ่งเดียวกันคือจิตวิญญาณกับจิตสำนึกเป็นหนึ่งเดียวกัน ท่านต้องทำให้ได้ใน4อย่างนี้ โอเคไหม ชัดเจนไหมครับนี่คือปริศนาแห่งธรรมจักรที่ไม่เคยมีใครบนโลกมาพูดให้ท่านฟังและเข้าใจอย่าง ใสสะอาดแบบนี้ เลิกข้องใจเลิกสงสัยเลยใช่ไหมทำไมกูต้องรักอีเวนี่ให้ได้เพราะมันเป็นหน้าที่ของท่าน ถ้าท่านรักไอเวนี่ไม่ได้ที่เขามายื่นเงื่อนไขบททดสอบจิตสำนึกของท่านน่ะ มันจะทำให้จิตสำนึกของท่านเข้าถึงจิตวิญญาณของท่านเองไม่ได้แสดงว่าไอ้คนที่มันมากวนทีนท่านน่ะมันมาช่วยให้ท่านเนี่ยโดยจิตสำนึกเนี่ยเข้าถึงการเป็นหนึ่งเดียวกับจิตวิญญาณแก่นแท้ของท่านได้เพื่อให้จิตวิญญาณของท่านและจิตสำนึกเนี่ยช่วยกันเอาเชื้อเพลิงก็คือความรักจาก chitchakraval คือจากพระเจ้าออกมามอบให้กับโลกได้ เท่านี้นะครับมันยากตรงที่ท่านไม่รู้ความจริงมาก่อนใช่ไหมและก็มันยากตรงที่ว่าเอ้ยกูจะรักอีเวนี่ที่มันกวนทีนกูจนจิตสะเทือนไปทางต่ำในทางลบได้อย่างไร ซึ่งตรงนี้ท่านต้องใช้ปัญญา เราจะรักไอ้คนชั่วที่มันทำชั่วกับเราได้ยังไงถ้าเราไม่ใช้ปัญญาไม่มีทางจะรักมันได้หรอกครับ เพราะท่านจะรักเป็นเฉพาะคนที่น่ารัก รักเป็นคนที่ทำหน้าที่ทำตัวน่ารักและมันรักท่านท่านจะรักได้แต่คนไหนทำตัวน่ายักทำตัวไม่น่ารักท่านจะรักไม่ได้เพราะท่านรักมันด้วยอารมณ์ด้วยจิตใจไม่ได้รักมันด้วยปัญญา เรารักคนที่ไม่น่ารักคือคนที่ทำร้ายเราได้ ตรงที่เราจะต้องมองเห็นประโยชน์ของไอ้คนคนนั้น รักมันได้ตรงที่เราจะต้องมองเห็นคุณค่าของไอ้หมอนั่น เราจะรักไอ้คนชั่วคนนั้นได้ ก็ต่อเมื่อเราจะต้องรู้ว่าเราขาดมันไม่ได้ ซึ่งการจะรู้ว่ามันมีประโยชน์การจะรู้ว่ามันมีคุณค่าการจะรู้ว่าเราขาดมันไม่ได้เนี่ยถามจริงๆนะครับ ถ้าท่านใช้ความโกรธเกลียดเครียดแค้นใช้กิเลสตัณหาโลภะโทสะโมหะท่านจะเข้าถึง3สิ่งนี้ได้ไหม มันจะเข้าถึง3สิ่งนี้ได้ด้วยปัญญาเท่านั้นพี่น้องครับ ใช่หรือไม่ครับ ต้องใช้ปัญญาเช่นถ้าเราจะมองว่าไอ้หมอนี่มันมีประโยชน์ด้วย เราต้องมองละไอ้คนรอบข้างเราที่เป็นเพื่อนเรานี่แม่งดีกับกูทั้งนั้น กูเป็นทำตัวไม่น่ารักไม่ดีแต่มันก็ดีกับกูอ่ะเพราะมันเป็นคนดี มันมีประโยชน์กับกูไหมเท่ากับอีเวนนี่ไหมแค่กูทำตัวไม่ดีหน่อยเดียวเนี่ยมันแสดงอาการออกมาให้กูเห็นชัดเจนว่ากูกำลังทำตัวไม่ดีกับมัน มันก็เลยทำตัวไม่ดีกับกู นี่แสดงว่ามันมีประโยชน์กับกูมากเลยนะเพราะอะไรเพราะมันเนี่ยแสดงออกให้กูเห็นว่ากูอะทำตัวไม่น่ารักทำตัวไม่ดีมันเลยไม่น่ารักไม่ดีกับกูให้กูเห็นแสดงว่าถ้ามันเป็นกระจกมันเป็นกระจกเงาที่บานใสมากเลยเห็นภาพเงาของตัวกูเองในกระจกชัดเจนมาก ใช่ไหมกูเป็นคนดีมันก็เป็นกระจกให้เห็นว่ากูเป็นคนดี มันก็เลยทำดีกับกูถ้ากูเป็นคนชั่วมันก็เป็นกระจกเงาบานที่ดีที่สุดให้กูเห็นความชั่วของตัวกูเองผ่านพฤติกรรมของมันที่มันชั่วกับกู ถามว่านี่คือประโยชน์ใช่ไหมนี่แสดงว่ากูคบกับมันนี่กูมีประโยชน์อ่ะกูมีกระจกที่ใสแบบนี้มันมีประโยชน์นี่ใครจะไปทุบกระจกแตกประโยชน์กระจกทิ้งทำไมแต่งหน้าทาปากถ้าไม่มีกระจกให้กูมองเงาตัวกูเองแล้วกูจะแต่งหน้าทาปากถูกเหรอ ใช่ไหมครับ นี่คือการมองเห็นประโยชน์ของคนชั่ว ใช้อะไรครับเนี่ยใช้สมองไง ใช้ปัญญาใช้ความฉลาดไงพี่น้องครับส่วนมากเวลาใครทำไม่ดีกับเราแล้วเราโง่ทันทีเลยครับเพราะเราจะไม่ใช้สมองแล้วเราโง่ทันทีเพราะอะไรมันทำให้กูไม่พอใจทำให้กูโกรธกูเกลียดกูเครียดกูแค้นกูอาฆาตกูพยาบาทจิตมนุษย์เรามันทำได้ทีละอย่างครับ จะเอาอารมณ์ก็เอาสักอย่างนึงหรือจะเอาปัญญาก็เอาสักอย่างถ้าจะเอาปัญญาอารมณ์ต้องว่างว่างจากอารมณ์ขยะจิตถึงจะใช้ปัญญาได้ นี่ก็ต้องสอนใช่ไหมครับถ้าไม่สอนท่านจะรู้ไหมว่าทำไมบางทีกูโง่ทำไมบางทีกูฉลาดตอนที่กูโกรธทำไมกูโง่ทำไมตอนที่กูจิตสงบกูฉลาดเพราะโกรธคือโง่โมโหคือบ้าไงพระพยอมแกพูดไว้ แปลว่าอะไรครับแปลว่าถ้าจิตไม่สงบเนี่ยมันจะเข้าถึงการใช้ปัญญาไม่ได้ มันถ้าท่านต้องการจะใช้ปัญญาจะรักไอ้คนที่ไม่น่ารักได้อะ จิตท่านต้องว่างท่านต้องไม่โกรธ ถ้าไม่โกรธท่านจะต้องใช้ปัญญาเอาไว้ก่อนล่วงหน้าว่าคนที่ทำไม่ดีกับท่านน่ะมันมีประโยชน์กับท่านมากเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นครูสอนให้กูรู้ว่าถ้าทำตัวแบบนี้ไม่มีใครรักหรอกมันกูต้องจำไว้กูจะต้องไม่ทำตัวแบบมันเพื่อไม่ให้คนอื่นเนี่ยไม่รักกู แสดงว่ามันเป็นครูที่มีประโยชน์ เป็นครูที่มีคุณค่า เมื่อคนคนนั้นน่ะเป็นครูของเราให้ทั้งประโยชน์ให้ทั้งคุณค่าเราจะไปฆ่าเขาให้ตายเหรอแสดงว่าเราเนี่ยเป็นคนเนรคุณ ไม่ใช่อกตัญญูอย่างเดียวเนรคุณด้วย ใช่ไหมนี่แสดงว่าเรากำลังเป็นคนดีหรือคนไม่ดีล่ะคนดีจะไม่เนรคุณใครคนดีจะไม่อกตัญญูผู้ใดใช่ไหมถูกไหมแล้วท่านจะคิดว่าจะหลงตัวเองว่าเป็นคนดีอยู่ไหมถ้าท่านเป็นคนนิสัยแบบนั้นนะ ไม่ต้องบอกหรอกกลับบ้านไม่ได้นิพพานไม่ได้หรอกถ้ายังมีจิตนิสัยแบบนั้นนะ แก้สิครับ นี่คือการแทรกแซงกรรมจักรเพื่อให้มันให้หันมาเป็นหมุนธรรมจักรแทน รหัส ที่เป็นปริศนาแห่งธรรมจักรก็คือเรื่องนี้อีกเรื่องนึงครับ เรามาดูภาพนี้ ปริศนาแห่งธรรมจักร ท่านเห็นไหม ปริศนาแห่งธรรมจักร ข้อที่หนึ่ง ถ้าท่านจะสามารถเข้าถึงธรรมจักรได้ ไม่ใช่กรรมจักรซึ่งติดตัวมาตั้งแต่เป็นกุมารน้อยเป็นเด็กจนโตจนแก่จนตาย ท่านต้องมีสติทางวิญญาณต่อไปนี้ ปริศนาแห่งธรรมจักรก็คือท่านจะต้องเข้าให้ถึงธรรมจักรให้ได้โดย <coughs> ข้อที่หนึ่ง ต้องเปิดอายตนะ ท่านต้องเปิดอายตนะ อายตนะคืออะไร วงกลมๆเล็กๆสีขาวๆทั้ง6ดวง นั้นการที่ท่านไปนั่งหลับตา ขณะที่ท่านเป็นฆราวาสมีครอบครัวมีสังคม พอเครียดอะไรหน่อยเจอปัญหาหน่อยทุกข์และหนีความทุกข์ไปอยู่ห้องพระ หนีความทุกข์ไปอยู่บนเหล่าเต็ง หนีความทุกข์ไปอยู่ในห้องทำงาน หนีความทุกข์ไปเที่ยวในสถานที่อโคจรเพราะเจอปัญหาชีวิตเจอปัญหาครอบครัวเจอปัญหาเรื่องงาน โดยเฉพาะไปปลีกวิเวกท่านเป็นฆราวาสนะมีภารกิจ ไปนั่งหลับตาการหลับตานี่คือการแกล้งทำเป็นตาบอด ไปอยู่คนเดียวไม่มีใครกวนหู ยื่นเงื่อนไขทางหู เพื่อกวนใจท่านให้เงื่อนไขที่เป็นด้านลบด้านบวก ท่านไปอยู่คนเดียวก็ไม่มีใครคุยด้วย ไม่มีใครจะมาพูดให้ระเคืองระคายหู ใช่ไหม อยู่คนเดียวนั่งหลับตาทำเป็นตาบอดอยู่คนเดียวทำเป็นหูหนวก นี่แสดงว่าท่านเปิดอายตนะหรือปิดอายตนะ ท่านไม่ยอมที่จะฝึกฝนตนเองให้จิตของท่าน จิตตัวในก็คืออายตนะภายใน ทำงานร่วมกันกับตาทำงานร่วมกันกับหู ให้เกิดทักษะคือมีความเชี่ยวชาญ เห็นสักแต่ว่าเห็นท่านหลับตาท่านจะไปฝึกอะไรครับ ถ้าท่านเห็นแล้วทำเป็นเหมือนไม่เห็นแต่ท่านเห็นแต่ทำเป็นเหมือนไม่เห็นเนี่ย ต้องลืมตาไม่ใช่ตาบอด ต้อง ฟังแต่ไม่ได้ยิน ทำไมเราบอกว่าฟังแต่ไม่ได้ยิน เพราะบางทีถ้าเราฟังแล้วไปได้ยินเนี่ยบางทีสิ่งนั้นมันเป็นเงื่อนไขกระทบจิตกระทบใจที่เป็นด้านลบ แล้วทำให้ท่านจิตตก เสียสมดุล ก็เลยกลายเป็นกรรมจักรแทนที่จะเป็นธรรมจักรเพราะฉะนั้นถ้ามันจะด่าเราก้าวล่วงเรา ก้าวร้าวเรา เราฟังแต่เราไม่ได้ยิน ฟังรู้ว่ามันด่าแต่เราก็ไม่ไปใส่ใจว่ามันด่ากูหรือด่าใคร แต่ได้ยินว่ามันด่ามันก้าวร้าวมันพูดไม่เพราะหยาบคาย ถ้าเราไม่หยิบเอามันมาก็แปลว่ารับรู้และไม่รับเอา ไม่รับเอามาสร้างเงื่อนไขทางอารมณ์ให้กับตัวเองในจิตใจไม่เอาเงื่อนไขเหล่านั้นมาทำร้ายจิตใจตัวเอง ไม่เอาเงื่อนไขที่อีเวนนั่นสร้างและหยิบมาทำร้ายจิตใจตัวเองทำให้เสียอารมณ์หรือจิตตก มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นถูกไหมครับ กรรมจักรนั้นก็จะถูกแทรกแซงด้วยธรรมจักรง่ายขึ้นเพราะท่านจะเข้าถึงความรักได้เพราะจิตว่างรับรู้และไม่รับเอารู้ว่ามันกำลังด่านะและไม่รับเอามาว่ามันด่ากูอ่ะด่าใครไม่รู้แต่ไม่ได้ด่ากูก็แล้วกัน เราบอกตัวเองได้นี่นะ แล้วจิตเราก็ไม่ตกเพราะเราไม่ได้รับเอามาเป็นเงื่อนไขทำร้ายจิตใจของตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราเปิดอายตนะอยู่ในชีวิตประจำวันอยู่ในสังคมเนี่ย เราปฏิบัติจนชินเนี่ย ต่อไปเราจะ ไม่สนเสียงนกเสียงกาอะไรมากมายที่ทำให้จิตเราตกเพราะเราชิน เราเห็นเราก็ยิ้มได้ปกติ แต่ถ้าเราหลับตาฝึกอยู่ในป่าในเขาปลีกวิเวกพอมาอยู่ในสังคมอ่ะเห็นคนทำท่ากวนตีนนะทำท่ากวนตาจิตเราตกทันทีเลยเพราะอะไรฮะเพราะเราไม่ชำนาญ เราฝึกตัวเราเองอยู่คนเดียวนั่งส่องจิตของเราอยู่คนเดียวไม่ได้ให้จิตเราทำงานร่วมกับอายตนะภายนอกทั้งห้าเลยแล้วท่านจะชำนาญได้ยังไงฮะมือเราเนี่ยจะเขียนหนังสือสวยๆตั้งแต่ยังเด็กๆยังเล็กๆเรายังต้องฝึกเขียนเลย คนบางคนนะลายมือยังกาไก่เขียนะเพราะว่าตอนเล็กๆกับพ่อแม่ไม่ค่อยฝึกในการให้มันใช้ปากกาให้ใช้ดินสอให้ใช้มือในการเขียน อ่านหนังสือไม่ค่อยคล่องเพราะพ่อแม่ไม่เคยฝึกให้มันอ่านหนังสือ การอ่านเขียนกขอกกาต้องฝึก ไม่งั้นเด็กคนนั้นน่ะมันจะไม่เชี่ยวชาญหรอกมันเด็กทุกคนที่เชี่ยวชาญเพราะผ่านการ คั่ว การเคี่ยว จนข้น ฝึกมาจนเชี่ยวแล้ว ทั้งนั้นนะ เพราะฉะนั้น ปริศนาแห่งธรรมจักรธรรมจักรจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อต้องเปิดอายตนะถ้าท่านปิดอายตนะธรรมจักรจะไม่เกิด ภารกิจทางจิตวิญญาณของท่าน จิตหยาบก็ช่วยจิตวิญญาณให้ทำให้สำเร็จไม่ได้ก็เสียชาติเกิดไปอีกชาตินึง ผู้ที่จะทำแบบในภาพนี้ได้ก็คือผู้ที่เป็นนักบวช ละแล้วซึ่งอาสวะกิเลส ไม่จำเป็นต้องอาศัยบทเรียนบททดสอบในทางโลกอีก ไปฝึกตัวเอง ส่องจิตตัวเองอยู่อย่างเดียวทำยังไงได้ให้จิตตัวเองสุขสงบ ด้วยเทคนิคสมาธิ นั่นแปลว่าเขาละแล้วซึ่งอาสวะกิเลสไม่เอาสังคมนะ มีปฏิบัติการทางเทคนิคเพื่อทำให้จิตและจิตวิญญาณเป็นหนึ่งเดียวกัน ด้วยการนั่งชำระจิตของตัวเอง ชำระจิตก็คือจริตที่ติดมาตั้งกับจิตวิญญาณที่เป็นนิสัยที่ไม่ดี นึกนั่นนึกนู่นนึกนี่แล้วนึกลบ โลภะโทสะโมหะ ก็มานั่งจัดการกับไอ้ตัวโลภะโทสะโมหะมานั่งเหมือนกับนั่งเล่นนิ้วตัวเองฮะก็ทำได้อยู่ครับแต่ยากหน่อยนะ เพราะว่าไม่มีใครเป็นเงื่อนไขให้ตัวเองต้องให้บทเรียนกับตัวเอง จิตตัวเองต้องสอนจิตตัวเองอ่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะถ้าขาดซึ่งปัญญาทางจิตวิญญาณแล้วก็ยิ่งลำบากนะ <coughs> แต่ถ้าท่านเกิดมาเป็นฆราวาสเนี่ยนะไม่ต้องอะไรมากครับคนใกล้ตัวยั่วโมโหคนใกล้ตัวกวนตีนคนใกล้ตัวเย้ายวนทำให้จิตของท่านจะตื่นหรือจะแตกหรือจะตกเนี่ยอยู่ตลอดเวลาท่านมีโอกาสฝึกตลอดเวลาในยามตื่นน่ะเดี๋ยวท่านก็เก่งอ่ะแต่ไปนั่งเรียนรู้อยู่คนเดียวมันจะเก่งเร็วได้ยังไงครับ ถูกไหมครับ นะเพราะฉะนั้นถ้าท่านเป็นฆราวาสผู้ครองเรือน วิธีแบบนี้ไม่เหมาะสมครับ มันช่วยให้ท่านให้ความรักกับโลกไม่ได้ โลกก็หมายถึงมนุษย์ที่อยู่รอบข้างตัวท่านด้วย รวมทั้งดาวเคราะห์โลกดวงนี้ทั้งดวงด้วย โอเคนะ ท่านที่รักครับ ปริศนาแห่งธรรมจักร ที่ท่านจะต้องเรียนรู้ เป็นประการที่สองคือ ท่านต้องใช้จิตสำนึก ท่านต้องเรียนรู้ที่จะใช้จิตสำนึก ปริศนาแห่งธรรมจักร ท่านต้องเรียนรู้ที่จะใช้จิตสำนึก ตะกี้จำไว้นะข้อหนึ่งท่านต้องเปิดอายตนะคือต้องใช้อายตนะทั้งหมดให้ครบ จะแกล้งทำเป็นหูหนวกตาบอดไม่ได้ ท่านต้องฝึกให้อายตนะนั้นทำงานร่วมกับจิตของท่านให้ได้ ฉลาดที่จะรับรู้เพื่อเรียนรู้ แล้วเรียนรู้แล้วเพื่อที่จะรักให้ได้ เพื่อที่ให้อภัยให้เป็นเพื่อที่จะใช้ปัญญาของสมองที่เป็นความเฉลียวฉลาด จัดการกับทุกปัญหาเพื่อทำให้ท่านพ้นทุกข์แล้วฟันฝ่า <coughs> อุปสรรคปัญหาเหล่านั้นไปให้ได้ นั่นคือสิ่งที่ท่านต้องทำประการที่สองต้องใช้จิตสำนึกคำว่าสามนึกก็คือนึกสามอย่างครับนึกออกแล้ว ว่าฉันเคยตั้งใจว่าจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ฉันจะต้องทำต่อนั่นก็คือ นึก ในสิ่งที่เป็นด้านบวก นึกในสิ่งที่เป็นด้านลบก็คือเฮ้ยเจอเหตุการณ์แบบนี้ฉันจะใจเร็วใจร้อนเหมือนกับครั้งที่แล้วไม่ได้นะเพราะครั้งที่แล้วฉันใจร้อนไปฉันเลยจัดการตัดสินใจผิดๆไปก็เลยเกิดปัญหาเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นนี่ก็คือนึกด้านบวกที่เป็นประสบการณ์ของตนเอง ถ้านึกด้านบวกกับนึกด้านลบมันจะทำให้ท่านเกิดประโยชน์ได้ประโยชน์ว่าท่านจะทำไงต่อไป ในขณะนั้น แต่ถ้าท่านนึกด้านลบหรือนึกด้านบวกมันเพียงแค่ถ้าท่านนึกด้านบวกขอโทษถ้าท่านนึกบวกกับนึกลบอ่ะแค่นึกบวกมันก็ทำให้ท่านรู้สึกพอใจท่านมีความสุขเพราะนึกถึงสิ่งดีๆ นะแต่ว่าสิ่งดีๆที่ท่านนึกนั้นอ่ะมันอยู่บนพื้นฐานของสัจธรรมหรือความจริงหรือเปล่าไม่รู้ เพราะเราบางทีเรามโนเองเราเข้าใจไปเองนะใช่ไหมหรือนึกลบ บางทีเราก็คิดไปเองก็ทำให้เกิดทุกข์ได้เหมือนกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นนึกบวกนึกลบเนี่ยไม่ได้ถ้าต้องนึกด้านลบหรือนึกด้านบวกเพราะมันจะบังคับให้ท่านเนี่ยสั่นสะเทือนจิตสำนึก ได้โดยอัตโนมัติ นึกแรกก็คือนึกออกนึกที่สองคือนึกเอา นึกเอาก็คือเหมือนกับความคิดสร้างสรรค์อะ พยายามจะนึกแล้วได้คำตอบลอยๆมาเพราะจิตวิญญาณเนี่ยของท่านเนี่ยเกิดมาแล้วหลายภพชาติมีประสบการณ์ในการเกิดเป็นมนุษย์มาแล้ว หลายภพชาติเพราะฉะนั้นเมื่อมีประสบการณ์ก็จะต้องมีความทรงจำทางจิตวิญญาณ เวลาท่านนึกอะไรในชาตินี้ไม่เคยเจอมาก่อนหรอกนะเจอปัญหาหรือเจออะไรก็แล้วแต่เกิดนึกว่าเอ๊ะจะทำไงดีอยู่ๆก็จะมีความรู้ใหม่แปลกๆมีความรู้ใหม่ที่พิสดารโผล่ขึ้นมาในจิตของท่านแล้วท่านก็สามารถนำมันเอาออกมาใช้เพื่อแก้ปัญหาหรือเพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆอะไรในชาตินี้ในชีวิตนี้ได้อย่างเป็นที่อัศจรรย์มาก โดยท่านไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้คำตอบที่เป็นความคิดแปลกๆใหม่ๆมหัศจรอหันกรัญยอพวกนี้มันมาจากไหนเราก็บอกท่านเลยว่ามาจากจิตใต้สำนึกของท่าน ก็คือมาจากจิตวิญญาณของท่านที่เขาให้คำตอบกับท่านเพราะจิตใต้สำนึกหรือจิตวิญญาณคอยช่วยเหลือจิตสำนึกของท่านอยู่แล้ว ท่านไม่ต้องไปร้องขอให้จิตวิญญาณช่วยหรือจิตใต้สำนึกของท่านช่วยหรือไม่ต้องไปร้องขอให้จิตวิญญาณดวงไหนของใครที่มันอ้างว่าศักดิ์สิทธิ์มาช่วยหรอกอัตตาหิอัตโนนาโถพึ่งตัวเองนี่แหละจิตวิญญาณของตัวเองก็ศักดิ์สิทธิ์ไม่เบาอยู่แล้วใช่ไหมให้ท่านใช้จิตสำนึกคือนึกแต่ด้านบวก กับนึกแต่ด้านลบที่จะเป็นประโยชน์ ในการที่จะตัดสินใจเลือกใช้วิธีการที่ถูกต้องเหมาะสมและดีงามในการดำเนินชีวิต ในสังคมร่วมกันกับคนอื่นเห็นไหมฮะ ปริศนาแห่งธรรมจักรข้อที่2นี่สำคัญนะครับข้อแรกต้องใช้อายตนะห้ามปิดอายตนะหรือแกล้งทำให้เป็นหูหนวกตาบอดไม่ได้เด็ดขาดเพราะท่านเป็นฆราวาสท่านไม่ใช่นักบวช เรากล่าวธรรมะกับฆราวาสเราไม่ได้กล่าวกับนักบวชเพราะฉะนั้นเราบอกว่าท่านไม่เหมาะสมที่จะไปทำแบบนั้น นักบวชเนี่ย เขาใช้เทคนิคสมาธิคือปฏิบัติกรรมฐานสมาธิจิตเขาจะต้องสงบจิตเขาต้องเป็นบวกอยู่ตลอดเวลานั่นเป็นเพราะว่าเขา อาสา พระบิดาโดยที่เขายังไม่รู้จักพระบิดานะแต่เขาอาสาว่าเขาจะช่วยถือคบเพลิงให้กับโลกก็แปลว่าจะช่วยให้พลังงาน กับโลกอย่างที่พระพุทธองค์ทรงบอกว่าเมตตาธรรมค้ำจุนโลกอะแผ่เมตตามันทั้งวันยกเว้นตอนจำวัดคือตอนหลับ ให้ความรักกับโลก แผ่เมตตาก็คือสั่นสะเทือนด้วยจิตที่เป็นบวกนั่งกรรมฐานแล้วสั่นสะเทือนเป็นบวกได้ก็เหวี่ยงพลังบวกเป็นพลังจิตออกมาให้กับโลก เพื่อให้โลกเนี่ยเอาไปจุดระเบิดที่แกนแม่เหล็กโลกและทำให้เกิดแรงบิดหรือแรงเหวี่ยงพอแรงบิดและแรงเหวี่ยงในแกนของแม่เหล็กโลกมันบิดตัวมันทำให้โลกหมุนเมื่อมันเหวี่ยงต่อเนื่องมาเรื่อยๆเพราะใช้ความรักจากจิตมนุษย์เหวี่ยงโลกมันก็เลยหมุนรอบตัวเองได้อย่างต่อเนื่องเมื่อโลกหมุนได้อย่างต่อเนื่องโลกก็สมดุล อะไรจะสมดุลได้ก็ต่อเมื่อสิ่งนั้นเนี่ยมันต้องหมุนรอบตัวเองอย่างต่อเนื่องด้วยอัตราเร็วคงที่ ส่วนพลังอำนาจของโลกตะกี้ที่เรายังไม่ได้บอกก็แปลว่าการระเบิดที่แกนของโลก มันทำให้โลกเนี่ยเกิดการสั่นสะเทือนที่ข้างในเนี่ยแล้วทำให้มีอำนาจแม่เหล็กโลกเหวี่ยงออกมา นอกจากอำนาจแม่เหล็กโลกที่เหวี่ยงออกมาแล้วนะอำนาจในการดึงดูดเหนี่ยวรั้งของโลกก็เกิดขึ้นนั่นอำนาจเหนี่ยวรั้งดึงดูดของโลกเขาเรียกว่าเป็นพลังอำนาจ มีอำนาจในการดึงดูดสูงแปลว่าโลกนี้มีพลังอำนาจ ท่านเป็นคนที่มีจิตใจเมตตาธรรมสูงมากท่านก็จะเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดคนส่วนใหญ่ไม่ว่าเพศหญิงเพศชายเด็กเล็กผู้ใหญ่ดึงดูดพวกเขาเข้ามาหาท่านอยากคบหาสมาคมกับท่านเพราะท่านเป็นคนดีมีเสน่ห์มีความรักเป็นอารมณ์ ใช่หรือไม่ล่ะนั่นแหละก็แสดงว่าเหมือนกับเป็นแม่เหล็กที่มีกำลังขั้วสูงอ่ะสามารถจะดึงดูดนะสิ่งที่มีอำนาจแม่เหล็กน้อยกว่าหรือสิ่งที่เป็นเหล็กไม่มีอำนาจแม่เหล็กเลยนะก็จะดูดเหล็กเหล่านั้นเข้ามาหาตัวท่าน ได้อย่างมากมายนะดูดได้อย่างง่ายดายด้วยเพราะมีอำนาจในตัวเองสูงอำนาจในตัวเองที่มีก็คือความรักความรักที่โลกมีก็คือแรงดึงดูดเหนี่ยวรั้งซึ่งเกิดจากการที่ท่านใช้ความรักทำให้โลกเกิดการระเบิดที่แกนโลกทำให้โลกเหวี่ยงหมุนได้และทำให้โลกเนี้ยมีความรักคือแรงดึงดูดเหนี่ยวรั้งเกิดขึ้น ก็เพราะพลังอำนาจอันศักดิ์สิทธิ์จากจิตมนุษย์ที่สั่นสะเทือนในระดับเดียวกันกับจิตวิญญาณผู้ มาเกิดเป็นมนุษย์โลกเนี่ยแหละ แต่เห็นไหมมันเกี่ยวพันกันไปหมดทุกเรื่อง ไม่ใช่ที่ผ่านมาปฏิบัติธรรมะแต่ไม่รู้อะไรเลย งมงายนะรู้ว่าเป็นคนปฏิบัติตามธรรมะเป็นคนดีนะปฏิบัติธรรมะถือศีลปฏิบัติธรรมนั่นเป็นคนดีแล้วก็สั่งสมบุญไว้เยอะๆตายแล้วจะได้ขึ้นสวรรค์รู้อยู่แค่นั้นนะครับ พี่ๆน้องๆครับวันนี้เรามาหงายกะลาให้ท่าน ได้เรียนรู้ว่าความรู้นอกกะลาแสงสว่างนอกกะลาที่เราหงายขึ้นมามันอาจจะทำให้ท่านนะตา พร่ามัวไปหน่อยเพราะมันจ้าวาบเลยเพราะเราเปิดขึ้นมาใช่ไหมสว่างวาบอะท่านค่อยๆลืมตานะหลับตาแล้วก็ค่อยๆลืมตาขึ้นมาใหม่ค่อยๆใช้ปัญญาท่านก็จะสามารถมองเห็นได้ว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้าที่กว้างใหญ่ไพศาล อย่าไปยึดติดกับตรงนั้นนะครับนะ นี่ก็คือ สัญลักษณ์ รูปร่างของคน เราไม่เอารูปสัตว์มาขึ้นตรงนี้เพราะว่ามนุษย์หรือคนเนี่ยเป็นผู้ที่เหนือกว่าสัตว์ทั่วไปเพราะมีจิตสำนึกให้ใช้ มันถ้าท่านต้องการเรียนรู้ที่จะคนตัวเองให้เป็นมนุษย์ นึกออกนึกเอานึกเองต้องนึกด้านบวกและนึกด้านลบ เพื่อทำให้ท่านเนี่ยนะสามารถจะเป็นมนุษย์ได้อย่างเต็มตัวเพราะใช้จิตสำนึกได้ถูกต้องและจิตสำนึกท่านใช้เป็น โอเคไหม ยังมีปริศนาแห่งธรรมจักรประการที่3ที่ท่านต้องรู้